ครับ 7 8 9
Let's go สวัสดีครับพวกเรา DICE
วันนี้มาร่วมงาน TikTok Award
ครับผม
เป็นไงบ้าง
ก็ผมรู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ ที่ได้มาเดินพรมแดงอีกครับ
ใช่คือคืนมากครับผมแล้วก็วันนี้นะครับมางาน TikTok Award วง DICE นะครับ มีการได้เข้าชิงด้วย ก็คือรางวัลสาขา Music Artist of the Year ครับผม ใช่ ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ได้เข้าชิงเลย
ได้เข้าชิงเลยเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
อ๋อ
ความรู้สึกที่ได้เข้าชิงรางวัลค่ะ
ความรู้สึกที่ได้
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่แบบมีรายชื่อพวกเราที่แบบเพิ่งเป็นแบบศิลปินหน้าใหม่เข้าไปอยู่ในรายชื่อนี้ด้วย ก็รู้สึกขอบคุณทาง TikTok มากๆที่ให้โอกาสนี้กับพวกเรานะครับแล้วก็
ขอบคุณแฟนๆที่คอยโหวตให้เราด้วย
ใช่ ครับผมก็รับรู้ตลอดว่าเขาแบบปั่นโหวตกันเยอะมาก
ไเก่งมาก
ไม่ได้นอนเลย
ทุกคนเก่งมากครับ
มีการไปแบบว่าเตรียมไปบนไปอะไรไหมสำหรับรางวัลนี้
ไปบนอะไรไหม
ผมว่าไม่น่าจะบ่นนะแต่ว่า
อ่า
ทางแบบ <coughs> ทาง Price ก็โหวตกันอย่างหนักหน่วงนะ
ใช่
รู้สึกว่า พวกเขาแบบว่าเต็มที่กับพวกเรามากจริง
เราได้เห็นไหมคะว่าแฟนๆแบบว่าเข้าไปโหวตให้เรากันอะไรอย่างนี้
เห็นเห็นครับมีเขาแบบมาลงคอนเทนต์ใน TikTok ด้วยแบบว่า ตอนนี้ร่างกายเป็นยังไงอยากแบบว่าอยากทำงานแล้วเขาก็แบบเหมือนเขาช่วยกันโพสต์ครับผมก็เห็นแล้วก็สนุกสนานกันก็คิดว่าเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างที่แฟนคลับน่าจะ enjoy กันมากเลยนะครับ
ถ้าได้รางวัลนี่คือจะมีอะไรแฟนๆบ้าง
ก็จะเป็นเยี่ยมจริง
เยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริง
ผมอยู่ในชีตด้วยนะ ครับผม
แฟนๆหน่อยไหมที่แฟนๆแบบว่าโอเคโหวตให้เราเลย
ก็ขอบคุณแฟนๆ มากเลยครับผมแบบว่า อย่างที่พี่มินบอกว่าแบบเราเห็นว่าแบบแฟนๆ เหนื่อยมาก แต่เขาก็แบบยังแบบว่ามีแรงมีบันดาลใจที่แบบอยากจะโหวตให้กับพวกเราอยากจะแบบให้รางวัลกับพวกเราแต่เราก็รู้สึกว่าคือทุกคนแบบว่าทำแบบว่าทำทุกอย่างกันเต็มที่มากเลยใช่รู้สึกว่าแค่นี้แบบว่าทุกแบบก็ดีใจมากๆแล้วที่แบบว่า
จะเป็นยังไงก็
ใช่ใช่ใช่
เราได้รับรู้ว่าแบบครอบครัว Price มันโตขึ้นไปพร้อมๆกับ DICE ก็โอเคแล้วครับ
อ่ะฝากผลงานเราหน่อยวันนี้มีอะไรยังไงบ้างคะได้
อเล็กไหมอเล็กไหม
พี่เล็กไหม
ได้ครับ
ก็ฝากเพลงของพวกเราด้วยนะครับซิงเกิลล่าสุดชื่อเพลงว่า Yes Man ครับดูมีได้ทาง YouTube Tada Label และฟังได้ทุก streaming platform เลยครับผม
ครับ
ส่วนโซเชียลมีเดียเนี่ยชี้ฝากซื้อ
ก็สามารถติดตามพวกเราผ่านโซเชียลมีเดียได้นะครับผม ที่ DICE_SONRAY แล้วก็ DICE_SONRay ครับ
ครับผมแล้วก็จริง ๆ วันนี้เรามีโชว์ด้วยครับผมจากทางงานกับที่ทางงาน TikTok ก็เป็นเพลง
Yes Man
เพลงอะไรเดี๋ยวไปดูกัน
ไม่มีนะครับเมื่อกี้
รอดูได้ครับทางไลฟ์
ให้แฟนรอติดตามนะคะ TikTok Award วันนี้ให้กำลังใจก็เชียร์พวกเราด้วยนะคะ
ได้ครับ
ครับผม
ครับก็ฝากติดตามพวกเราแล้วก็ content creator ทุกคนใน TikTok Award นะครับว่าวันนี้จะมาสร้างสีสันอะไร แล้วก็มีผลงานอะไรให้มาแบบทุกคนได้รับชมกันครับทุกคนก็ฝาก TikTok Award ด้วยนะคะ
ครับ
ก่อนที่จะ performance เนี่ยเรามีโชว์สักหนึ่งท่อนนะหนึ่งท่อนให้แฟนหน่อยนะ
ได้ครับ
ให้แบบโชว์ hook ให้ Yes Man ไหมท่าครึ่งบนเบา
ได้
ได้ได้
ๆหนึ่งสองสาม
Oh yeah เธอเป็นใครฉันไม่รู้เธอไม่ใช่เธอก็ไม่สน จะให้กี่คนก็ say no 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 Oh yeah ยอมเธอคนเดียวเท่านั้น ใครจะยังไงฉันก็ na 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 I'll be a yes man.
เย้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ